ภิกษุทั้งหลาย เมื่อท้าวสักกะจอมเทพได้ตรัสคาถาเหล่านี้แล้ว พวกเทพพากันอนุโมทนา พวกอสูรต่างก็นิ่งเฉย ครั้งนั้น ผู้ตัดสินทั้งของพวกเทพและพวกอสูรได้กล่าวดังนี้ว่าท้าวเวปจิตติจอมอสูรตรัสคาถาทั้งหลายแล้ว แต่คาถาเหล่านั้นมีความเกี่ยวข้องกับอาชญา มีความเกี่ยวข้องกับสัตรา เพราะเหตุนั้นจึงยังมีความทะเลาะ ความแข่งแย่ง ความวิวาท ส่วนท้าวสักกะจอมเทพตรัสคาถาทั้งหลายแล้ว คาถาเหล่านั้นก็ไม่เกี่ยวข้องกับอาชญา ไม่เกี่ยวข้องกับสัตรา เพราะเหตุนั้นจึงไม่มีความทะเลาะ ไม่มีความแข่งแย่ง ไม่มีความวิวาทท้าวสักกะจอมเทพชนะ เพราะได้กล่าวคำสุภาษิต ชัยชนะด้วยการกล่าวคำสุภาษิตได้เป็นของท้าวสักกะจอมเทพด้วยประการฉะนี้ สุภาษิตชยสูตรที่5 จบ